สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติค่ะ มาพบกันในช่วงบ่ายของวันที่ 29 ตุลาคมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์สดแจ้งพื้นที่ฝนที่กำลังตกอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าเรดาร์ฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นของวันที่ 29 ตุลาคมค่ะ เรดาร์ที่แจ้งวันนี้นะคะ จะเป็นเรดาร์ฝนที่ตกอยู่ในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นของวันที่ 29 ตุลาคมนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายรายงานสภาพอากาศแต่ละพื้นที่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ตกหรือไม่ตกแดดออก ฝนตกอากาศเป็นอย่างไรแจ้งกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะเริ่มแจ้งเรดาร์ฝนในพื้นที่ของภาคเหนือก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วแจ้งทักทายรายงานสภาพอากาศได้เลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปไลฟ์สดนะคะ แจ้งเรดาร์ฝนที่ตกอยู่ตอนนี้ค่ะ ในช่วงบ่ายถึงเย็นของวันที่ 29 ตุลาคม จะแจ้งเป็นรายจังหวัดไปนะคะ จะดูว่ามีตกอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ บริเวณภาคเหนือค่ะ ภาคเหนือจะเริ่มที่จังหวัดเชียงรายก่อนนะคะ เหนือสุดค่ะ ตอนนี้เชียงรายมีฝนตกส่วนใหญ่ทางตอนล่างของจังหวัดนะคะ ในพื้นที่ของอำเภอเวียงป่าเป้าและแม่สวยค่ะ ฝนไม่ค่อยหนักมากนะคะ ส่วนเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่มีฝนตกบ้างแถวอำเภอพร้าว เชียงดาว เวียงแหง แม่อาย ดอยสะเก็ด สันทราย แม่แตง สะเมิง กัลยาณิวัฒนา แม่แจ่ม แม่ออน แล้วก็อมก๋อยค่ะ ภาคเหนือยังมีฝนตกอยู่มาก เหมือนทุกๆวันเลยนะคะ ฝนเป็นกลุ่มเล็กๆเข้ามาเรื่อยๆ เคลื่อนมาจากทางทิศตะวันออกค่ะ ต่อไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ แม่ฮ่องสอนก็ตกเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งอำเภอปาย ปางมะผ้า อำเภอเมืองขุนยวม แม่เสรียง และน่าจะตกเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่ากลุ่มฝนกำลังเคลื่อนมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูที่จังหวัดลำพูนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้องหมี สุรินทร์บัวเชษตกตอนเที่ยงนะคะ หนองมะค่าโมงสุพรรณยังไม่ตกค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ที่จังหวัดลำพูนมีตกเล็กน้อยค่ะ ทางตอนล่างแถวอำเภอลี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่จะตกไปในช่วงบ่ายๆ บ่ายโมงบ่ายสองนะคะ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ของอำเภอ ขอดูช่วงล่าสุดนะคะ เรดาร์ย้อนไปถึงช่วงเที่ยง ล่าสุดตอนนี้ในช่วงประมาณก่อน 4 โมงเย็นค่ะ แถวลำพูนฝนน้อยลงแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ตกแถวอำเภอลี้ค่ะ ต่อไปค่ะที่จังหวัดลำปางค่ะ ยังมีตกอยู่บ้างแถวแม่พริกค่ะ แจ้ห่ม อำเภอเมืองปาน วังเหนือ อำเภองาว แล้วก็อำเภอเมืองค่ะ ต่อไปที่จังหวัดพะเยาค่ะ จังหวัดพะเยาค่ะ ตอนนี้ยังตกอยู่แถวอำเภอเมือง แล้วก็เชียงม่วนค่ะ สวัสดีค่ะสีชนฝนตกเล็กน้อยนะคะ ขอบคุณคุณไกรนรงค์ค่ะ แฟนเพจขาประจำเลยนะคะ ติดตามกันทุกวันเลย ต่อไปไปที่จังหวัดน่านค่ะ จังหวัดน่านตกอยู่ในช่วงเย็นบ่ายถึงเย็นนี้ ในอำเภอเมืองสูงเม่นเด่นชัย 2 ส่วนอุตรดิตถ์ค่ะ อุตรดิตถ์จะตกในพื้นที่ของ อำเภอน้ำปาดแล้วก็ท่าปลาค่ะ เป็นเรดาร์ในช่วงบ่าย 3บ่าย 4นะคะ4โมงเย็นต่อไปค่ะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเพชรบูรณ์วันนี้ก็ตกเยอะเหมือนเดิมค่ะแถวชนแดนวังโป่งหนองไผ่วิเชียรบุรีศรีเทพ แล้วก็บึงสามพันค่ะ พิจิตรค่ะพิจิตรตอนนี้ พิจิตรพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีฝนแต่ว่าฝนกำลังเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆค่ะเป็นฝนจากทางเพชรบูรณ์กำลังจะเข้าพิจิตรนะคะส่วนพิษณุโลกก็กำลังมีฝนกลุ่มเล็กๆค่ะต้องลุ้นว่าจะมาถึงไหมนะคะมาจากเพชรบูรณ์เหมือนกันกำลังเข้ามาทางชายแดนพิษณุโลกเพชรบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะอ่างทองยังไม่ตกแต่ฟ้าร้องแล้วค่ะ ของภาคเหนือนะคะตอนนี้จบไปเท่านี้นะคะส่วนฝั่งสุโขทัยกำแพงเพชรค่ะตอนนี้ฝนยังน้อยอยู่มากเลยนะคะ ต้องลุ้นฝนในช่วงเย็นๆหรือว่าค่ำๆอีกทีค่ะเพราะว่าทิศทางฝนก็จะเคลื่อนมาจากทางฝั่งเพชรบูรณ์ค่ะ ต่อไปไปดูภาคกลางกันบ้างค่ะ ภาคอีสานเดี๋ยวจะแจ้งเป็นลำดับต่อไปนะคะจะเริ่มจากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็จบที่ภาคใต้ค่ะต่อไปไปดูภาคกลางค่ะตอนนี้นครสวรรค์มีตกไปแถวหนองบัวแล้วก็ไผ่สาลีค่ะเป็นฝนที่เคลื่อนมาจากทางฝั่งเพชรบูรณ์ค่ะลพบุรีก็ตกหนักไปหลายอำเภอค่ะทั้งลำสนธิชัยบาดาลสะโบดพัฒนานิคมค่ะส่วนสิงห์บุรีมีตกบ้างแถวประจันตคามสุพรรณบุรีค่ะสุพรรณบุรีเริ่มมีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้ามาจากทางสิงห์บุรีนะคะแถวอำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ แถวสระบุรีค่ะสระบุรีก็มีตกบ้างนะคะ สระบุรีจะเป็นจุดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะตระการพืชผลตกหนักมากใช่ไหมคะปะเหลียนตรังตกหนักอยู่ระนองก็กำลังตกนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ แถวสระบุรีมีตกไปแถวมวกเหล็กอำเภอเมืองเสาไห้แล้วก็หนองแคค่ะนครปฐมค่ะนครปฐมก็เริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะจุดนี้นะคะตกไปแถวบางเลนกำแพงแสนดอนตูมนครชัยศรีอำเภอเมืองค่ะแล้วก็เดี๋ยว อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าต้องลุ้นในช่วงเย็นถึงค่ำนี้อีกนะคะส่วนพื้นที่ของนนทบุรีมีตกไปแถวไทรน้อยค่ะกาญจนบุรีส่วนใหญ่จะตกทางตอนล่างของจังหวัดนะคะแถวห้วยกระเจ้าท่าม่วงด่านมะขามเตี้ยอำเภอเมืองไทรโยค ส่วนราชบุรีก็ตกหนักอยู่เลยค่ะ ส่วนใหญ่จะตกในช่วงบ่ายนะคะโพธารามจอมบึงอำเภอเมืองปากท่อบ้านคาแล้วก็สวนผึ้งค่ะกลุ่มฝนเคลื่อนมาจากทางทิศตะวันออกแล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนออกชายแดนพม่าต่อไปค่ะ พัทลุงตกเล็กน้อยนะคะสวัสดีค่ะพระพุทธบาทสระบุรีตกไหมคะ สระบุรีมีลุ้นตกอยู่นะคะเพราะว่ากลุ่มฝนค่อนข้างจะกระจายตัวค่ะแต่ว่าแนวโน้มฝนตอนนี้ ฝนเริ่มลดน้อยลงแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณไพรวันสวัสดีค่ะน้องแฝดเรานาราธิวาสตกทั้งวันใช่ค่ะช่วงตั้งแต่สายๆมาภาคใต้ตอนล่างตกเยอะตกค่อนข้างหนักเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ในพื้นที่ของกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสมุทรสาครนะคะส่วนใหญ่จะตกไปแล้วในช่วงเที่ยงค่ะ แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดช่วง 4 โมงเย็นกรุงเทพปริมณฑลฝนน้อยลงแล้วนะคะ อยุธยานะคะตอนนี้ต้องระวังฝนที่กำลังเคลื่อนมาจากทางสระบุรีด้วยค่ะตอนนี้ฝนยังไม่ค่อยมากแต่ว่า แนวโน้มฝนก็อยุธยากำลังเข้ามานะคะ ต่อไปค่ะไปที่ภาคอีสานกันบ้างค่ะ เริ่มที่จังหวัดชัยภูมิค่ะจังหวัดชัยภูมิมีตกไปแถวหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์บ้านเขว่าซับใหญ่บำเหน็จนรงค์เทพสถิตภูเขียวแล้วก็อำเภอเมืองค่ะทิศทางกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะต่อไปจังหวัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพ็ญรุ่งบางไทรวันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะแต่ฝนยังไม่ตกนะคะก็ต้องระวังในช่วงกลางคืนอีกเหมือนกันค่ะ บ้านโป่งราชบุรีเหรอคะ บ้านโป่ง ตอนนี้กลุ่มฝนเคลื่อนออกไปใกล้จะถึงชายแดนพม่าแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่น่าจะมีฝนค่ะแต่ว่าต้องลุ้นในช่วงค่ำอีกทีนึงค่ะ มาต่อกันที่ภาคอีสานนะคะจังหวัดเลยค่ะตกไปแล้วแถวนาแห้วด่านซ้ายภูเรือหนองหินภูกระดึงผาขาวแล้วก็เชียงคานค่ะ จังหวัดเลยตกไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะหนองบัวลำพูตกไปแถวสุวรรณคูหา อำเภอเมืองนากลางแล้วก็ศรีบุญเรืองค่ะ ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะอุดรธานีมีตกเป็นกลุ่มเล็กๆค่ะยังไม่ค่อยมากนะคะแถวนายูงบ้านผือกุดจับทุ่งฝนหนองหาน แล้วก็ชัยวานค่ะสวัสดีค่ะที่บางปะอินตกแล้วใช่ไหมคะ บางปะอินตกแล้วบางไทรอาจจะเริ่มมี เขาว่าจะตกบ้างนะคะช่วงนี้ก็ตกตกหยุดหยุดครึ้มบ้างค่ะ ยังเป็นช่วงของฝนส่งท้ายฤดูอยู่นะคะ ถ้าจะรอฝนแรงก็น่าจะต้องช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ ต่อไปอุดรแล้วนะคะไปต่อกันที่ขอนแก่นค่ะ ขอนแก่นมีตกบ้างเป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆค่ะ แถวเขาสวนกวางชุมแพอำเภอเมืองน้ำพองสีชมพูบ้านไผ่แล้วก็อำเภอพลค่ะมีตกกลุ่มเล็กๆนะคะไม่ค่อยกระจายตัวเท่าไหร่ค่ะต่อไปที่สกลนครค่ะ สกลนครตกไปแถวสว่างแดนดินพันนานิคมพังโคนแล้วก็ส่องดาวค่ะฝนไม่ค่อยมากนะคะฝนเล็กๆน้อยๆส่วนจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมค่ะช่วงบ่ายนี้ไม่มีฝนนะคะแต่ก็ต้องระวังฝนค่ะเพราะว่า ตอนนี้ฝั่งนครพนมเริ่มมีกลุ่มฝนที่ค่อยๆเคลื่อนมาจากแถวสปป.ลาวค่ะอาจจะเข้านครพนมหรือว่าบึงกาฬในช่วงเย็นค่ำนี้นะคะถ้าฝนไม่สลายซะก่อนค่ะ ต่อไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ กาฬสินธุ์มีตกบ้างค่ะ แถวดอนจาน กุชินาราย แล้วก็นาคูค่ะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ร้อยเอ็ดมีตกไปแถวโพชัย พลทอง พนมไพร หนองฮี แล้วก็โพนทรายค่ะ ยโสธรค่ะ ยโสธรตกไปแถวไทยเจริญ เลิงนกทา คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย แล้วก็ขอวังค่ะ ส่วนอำนาจเจริญมีตกเล็กน้อยค่ะ แถวเสนางนิคม แต่ก็เริ่มมีกลุ่มฝนจากทางฝั่งอุบลกำลังเคลื่อนเข้ามาอีกนะคะ ทางตอนล่างของอำนาจเจริญ อำเภอที่ติดกับอุบลอาจจะต้องเตรียมรับฝนในช่วงเย็นนี้ค่ะ ไปที่ฝั่งนครราชสีมาค่ะ นครราชสีมามีตกบ้างนะคะ แถวอำเภอประทาย บัวใหญ่ คงศรีดา จักราช พิมาย เฉลิมพระเกียรติ โชคชัย หนองบุญมาก เทพารักษ์ แล้วก็ด่านขุนทดค่ะ แนวโน้มฝนตอนนี้ช่วงเย็นฝนน้อยลงนะคะ ลดน้อยลงค่ะ บุรีรัมย์ค่ะ มีตกไปแถวโนนดินแดงค่ะ ตอนนี้ฝนยังไม่ค่อยมากนะคะ ส่วนใหญ่ตกแถวชายแดนกัมพูชาค่ะ สุรินทร์มีตกเล็กน้อยแถวท่าตูม รัตนบุรีค่ะ เป็นทางตอนบนของจังหวัดนะคะ ส่วนศรีสะเกษค่ะ ศรีสะเกษมีตกทางตอนบนของจังหวัดเหมือนกันค่ะ แถวราศีสไลด์ค่ะ ส่วนอุบลค่ะ อุบลจะตกทางตอนบนของจังหวัดนะคะ แถวโพไทย แถวโขงเจียม ศรีเมืองใหม่ แล้วก็ตระการพืชผลค่ะ ที่ตกเยอะอยู่นะตอนนี้นะคะ อีสานจบไปแล้วนะคะ ต่อไปไปดูภาคตะวันออกค่ะ ใครเข้ามารับชมย้อนหลังสามารถเลื่อนดูไปได้นะคะแอดมินแจ้งในส่วนของภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานครบแล้วค่ะ ต่อไปภาคตะวันออกค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ภาคตะวันออกค่ะ ตอนนี้นครนายก ฝนน้อยลงแล้วนะคะ มีตกไปก่อนหน้านี้แถวบ้านนาค่ะ ปราจีนบุรีมีตกไปก่อนหน้านี้แถวอำเภอเมือง แล้วก็ล่าสุดช่วง4 โมงเย็นฝนหายไม่ค่อยมีแล้วนะคะ สระแก้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มลดน้อยลง ชลบุรีค่ะ มีตกแถวบางละมุง แล้วก็สัตหีบนะคะ ที่ยังมีฝนอยู่ ส่วนระยองยังตกอยู่แถวปลวกแดง นิคมพัฒนา บ้านฉาง บ้านค่าย แล้วก็อำเภอแกลงค่ะ ส่วนจังหวัดตราด มีตกเล็กน้อยแถวบ่อไร่ค่ะ โดยในส่วนของภาคตะวันออกนะคะ จะตกไปเยอะๆก็คือในช่วงเที่ยงบ่ายโมงค่ะ ตกหนัก เรียกว่าเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ ตกกระจายค่อนข้างเยอะค่ะ ในช่วงเที่ยงเกือบทุกจังหวัดค่ะ พอล่าสุดช่วงเย็นๆฝนเริ่มลดลงค่ะ ก็จะเหลือ ส่วนใหญ่แถวชลบุรีแล้วก็ระยองค่ะ ภาคตะวันออกไปแล้วค่ะ ไปดูภาคใต้กันบ้างค่ะ เริ่มที่เพชรบุรีนะคะ เพชรบุรีส่วนใหญ่กลุ่มฝนเริ่มเคลื่อนไปทางด้านตะวันตกของจังหวัดแล้วค่ะ ทางหนองหญ้าปล้อง แก่งกระจาน ท่ายางค่ะ ก่อนหน้านี้มีฝนบ้างนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ประจวบวันนี้มีตกไปบ้างนะคะในช่วงบ่ายโมงช่วงเที่ยงค่ะแล้วก็ล่าสุดตอนนี้ฝนลดน้อยลงแล้วนะคะเหลือแถวหัวหินปราณบุรีแล้วก็300ยอดค่ะ ต่อไปค่ะที่ชุมพรตอนนี้ช่วง4 โมงเย็นไม่มีฝนนะคะวันนี้ฝนน้อยแต่ว่าครึมๆอากาศร้อนอบอ้าวค่ะระนองมีตกทางตอนล่างค่ะแถว อำเภอกะเปอร์ค่ะยังตกอยู่นะคะส่วนพังงามีตกเป็นกลุ่มเล็กๆค่ะ ตกเกือบทุกอำเภอนะคะทั้งคุระบุรีตะกั่วป่าทับปุดอำเภอเมืองแต่ว่าเป็นฝนเล็กๆน้อยๆค่ะภูเก็ตตอนนี้ฝนไม่มีนะคะยังต้องลุ้นในช่วงเย็นอีกค่ะกระบี่ฝนเริ่มลดน้อยลงแล้วนะคะก่อนหน้านี้ตกไปแถวปลายพระยาอ่าวลึกคลองท่อมเหนือคลองค่ะในช่วงบ่าย 3นะคะ จังหวัดตรังค่ะยังตกสุราษฎร์ธานีค่ะสุราษฎร์ธานีตอนนี้ฝนน้อยมากแล้วนะคะก่อนหน้านี้ตกไปช่วงบ่าย 3ตกไปแถวบ้านตาขุนพนมชัยบุรีค่ะวันนี้ฝนน้อยนะคะ ต่อไปค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ไม่มีฝนนะคะแล้งไม่มีฝนเลยค่ะย้อนไปดูก็จะมีฝนตกในช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะแถวขนอมสิชลค่ะมีตกบ้างนะคะตกไม่หนักค่ะแล้วล่าสุดตอนนี้ไม่มีฝนเลยค่ะในพื้นที่ของนครศรีธรรมราช จังหวัดตรังค่ะจังหวัดตรังกับสตูลนะคะช่วงบ่าย 4นี้ตกหนักอยู่เลยนะคะ โดยมีฝนตกในพื้นที่ของอำเภอเมืองวังวิเศษสิเกากันตังย่านตาขาวแล้วก็ปะเหลียนค่ะส่วนสตูลตอนนี้ตกทุกอำเภอเลยค่ะ ที่จังหวัดพัทลุงค่ะตอนนี้ตกเล็กน้อยทางตอนล่างนะคะแถวป่าบอนค่ะป่าบอนมีตกเล็กน้อยนะคะส่วนสงขลาค่ะ ยังตกอยู่แถวรัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโข่งสะเดาแล้วก็จะนะค่ะกลุ่มฝนเคลื่อนไปทางจังหวัดสตูลเรื่อยๆนะคะ ส่วนภาคใต้ตอนล่าง3จังหวัดชายแดนค่ะมีฝนตกไป ตั้งแต่หาดใหญ่ลงมานะคะฝนตกหนักไปในช่วงสายๆเที่ยงๆค่ะตกมาตลอดเลยนะคะตกค่อนข้างเยอะเกือบทั้งจังหวัดเลยค่ะโดยล่าสุดนะคะตอนนี้ แถวปัตตานียังมีตกอยู่แถวโคกโพทุ่งยางแดงค่ะส่วนยะลายังตกอยู่เกือบทุกอำเภอนราธิวาสก็ตกเกือบทุกอำเภอค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะใครมีคำถามที่แอดมินยังไม่ได้ตอบสามารถแจ้งได้ ถามซ้ำมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าแอดมินอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้จบไปแล้วนะคะทุกจังหวัด ทุกภาคของประเทศไทยค่ะสิชลตอนนี้ไม่มีฝนใช่ค่ะนครศรีธรรมราชตอนนี้ไม่มีฝนนะคะ แนวโน้มฝนตอนนี้นะคะส่วนใหญ่จะตกอยู่ทางภาคเหนือตอนบนค่ะภาคเหนือตอนล่างฝนกำลังเข้ามานะคะส่วนภาคอีสานส่วนใหญ่จะตกทางด้านตะวันตกเลยชัยภูมิโคราชแล้วก็มีอุบลตกเข้ามาบ้างค่ะต้องลุ้นในช่วงเย็นๆค่ำๆนี้อีกนะคะเพราะว่า ยังมีฝนที่จะเข้ามาอีกค่ะ ภาคกลางตอนนี้ส่วนใหญ่ตกทางนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี กาญจนบุรีราชบุรีค่ะ ส่วนภาคตอนออกตอนนี้ฝนลดลงไปอีกนะคะภาคใต้ตกส่วนใหญ่ตอนนี้ทางฝั่งอันดามันตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่แอดมินไม่เห็นคอมเมนต์สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะป้าเหลียนตรังกำลังตกหนักอยู่เลยนะคะ ใช่ค่ะตามเรดาร์ก็คือทั้งตรังและสตูลตกเยอะเลยค่ะ เกือบทั้งจังหวัดเลย ท่าข้ามพุนพินร้อนมากค่ะ วันนี้สุราษฎร์ธานีฝนน้อยนะคะ แต่ว่าอากาศร้อนอบอ้าว น่าจะตกแรงๆสักทีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ใครที่แอดมินยังไม่เห็นคอมเมนต์แจ้งเข้ามาอีกรอบได้นะคะ เพราะว่าคอมเมนต์ไปเร็วมากค่ะภูเก็ตตอนนี้ไม่มีฝนนะคะ ตอนนี้ไม่มีฝนค่ะ แต่ก็เดี๋ยวต้องลุ้นฝนในช่วงเย็นๆค่ะ จะมีฝนเข้ามาอีกหรือเปล่านะคะ เชียงใหม่แม่แจ่มฝนตกไหมคะ ตกไปแล้วบ้างค่ะ แม่แจ่มตกไปแล้วบางตำบลนะคะ ลพบุรีตกอยู่ค่ะตอนนี้ คุณต้นมงคลนะคะลพบุรีในช่วงบ่าย 3บ่าย 4ตอนนี้ตกอยู่นะคะ ที่เห็นไกลๆเลยก็คือแถวสะโบดค่ะ มีตกไปแถวลำสนธิชัยบาดาลสะโบดพัฒนานิคมค่ะ แนวโน้มฝนก็กำลังเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะตกทางตอนบนของจังหวัดค่ะ แล้วก็ฝนน่าจะเข้านครสวรรค์ชัยนาทต่อไปในช่วงเย็นๆค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรบูรณ์นะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ตกอยู่ทางตอนล่างของจังหวัดค่ะ แถวสีเทพ แถวบึงสามพันแถววิเชียรบุรีค่ะ ที่ตกหนักอยู่นะคะ อำเภอปากช่องเหรอคะ นครราชสีมาปากช่องตอนนี้ไม่มีฝนนะคะ ฝนตกไปในช่วงบ่ายโมงค่ะ แล้วก็ล่าสุด4 โมงเย็นฝนน้อยลงแล้วค่ะ อาจจะยังครึ้มๆอยู่บ้างหรือเปล่า ตอนนี้นครราชสีมาฝนค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าดูเกือบทั้งจังหวัดมีตกน้อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ จากแฟนเพจสปป.ลาวนะคะ ขอเป็นภาษาไทยได้ไหมคะมินอ่านไม่ค่อยออกนะคะ คืนนี้ วังวิเศษจังหวัดตรังจะตกไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูแนวโน้มฝนล่วงหน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวดูภาพถ่ายดาวเทียมก่อนนะคะ ตอนนี้เมฆฝนตกอยู่ที่ไหนบ้าง ตอนนี้เมฆฝนปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทางตอนบนของภาค แล้วก็ทางตอนล่างเพชรบูรณ์พิจิตรกำลังเข้ามาค่ะ ภาคกลางจะเน้นทางฝั่งกาญจนบุรีภาคกลางตอนล่างนครสวรรค์ลพบุรีค่ะภาคตอนออกเมฆฝนกลุ่มใหญ่อยู่ทางฝั่งชลบุรีฉะเชิงเทราระยองค่ะ อีสานเมฆฝนอยู่ทางอีสานด้านตะวันตกนะคะเลยชัยภูมิโคราชขอนแก่นแล้วก็บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลส่วนทางฝั่งบึงกาฬนครพนมกำลังมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาจากทางลาวค่ะส่วนภาคใต้มีเมฆฝนค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าฝนไม่มากส่วนใหญ่จะตกหนักทางจะเป็นสีดำๆก็คือฝนตกนะคะทางอันดามันตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ดูแนวโน้มฝนผ่านแบบจำลอง ECMWF ค่ะไปดูในช่วงค่ำนี้นะคะ ช่วงค่ำๆฝนแนวโน้มฝนจะลดลงค่ะ ฝนลดลงภาคเหนือยังอาจมีฝนอยู่ได้บ้างเล็กๆน้อยๆฝั่งเชียงใหม่ลำพูนลำปาง ตากกำแพงเพชรสุโขทัยค่ะอาจจะตกในช่วงค่ำๆนะคะเพราะว่าฝนเคลื่อนเข้ามาจากทางฝั่งเพชรบูรณ์ไปพิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอาจจะตกในช่วงค่ำค่ะส่วนภาคกลางแนวโน้มฝนลดลงนะคะช่วงค่ำจะเหลือเล็กๆน้อยๆทางตอนล่างภาคตอนออกอาจมีฝนทางจังหวัดจันทบุรีตราดส่วนอีสานมีสีฟ้าอ่อนฝนหรือเมฆครึ้มๆทางฝั่งชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีศรีสะเกษอุบลค่ะส่วนภาคใต้ในช่วงค่ำนี้นะคะยังมีสีฟ้าค่ะมีโอกาสตกทางตอนบนแถวประจวบชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชส่วนภาคใต้ตอนล่างไม่มีสีนะคะ เดี๋ยวไปดูช่วงดึกๆอีกค่ะประมาณตีหนึ่งค่ะตีหนึ่งภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่ฝั่งอันดามันพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนครศรีธรรมราชพัทลุงอาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้บางพื้นที่รวมถึงแถวเพชรบุรีค่ะ ฝั่งกาญจนบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามอาจจะมีฝนนะคะมีสีเพิ่มขึ้นในช่วงตีหนึ่งค่ะอีสานช่วงเช้ามืดตีหนึ่งดึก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 หรือว่าตีหนึ่งสีค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนภาคเหนือยังอาจมีฝนได้อีกค่ะตีหนึ่งเที่ยงคืนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางค่ะ สวัสดีค่ะเชียงใหม่ตอนนี้มีฝนอยู่นะคะ ช่วงเช้ามืดค่ะประมาณตีสี่ตีห้าค่ะ อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะในพื้นที่ของภาคเหนือค่ะช่วงเช้ามืดยังต้องระวังฝนอยู่นะคะอีสานด้านตะวันตกค่ะเลยชัยภูมิโคราชขอนแก่นภาคตอนออกตอนบนค่ะสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราส่วนภาคใต้ช่วงเช้ามืดฝนค่อนข้างน้อยค่ะจะตกในทะเลเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนช่วงเช้าวันจันทร์ที่30ตุลาคมค่ะฝนจะเพิ่มขึ้นบริเวณภาคเหนือภาคกลางค่ะสีเหลืองจะอยู่ฝั่งกำแพงเพชรพิษณุโลก สุโขทัยนครสวรรค์ อุทัยธานีค่ะภาคตอนออกช่วงเช้าวันจันทร์ไม่มีสีอีสานจะมีฝั่งเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิส่วนภาคใต้ก็จะมีฝั่งเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ช่วงเที่ยงถึงบ่ายวันจันทร์ที่30ตุลาคมแนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นอีกทุกภาคนะคะมีเมฆครึ้มๆเป็นส่วนใหญ่สีฟ้าค่อนข้างเยอะค่ะโดยสีเขียวเหลืองคืออาจจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางอีสานตอนบนอีสานด้านตะวันตกอีสานตอนล่างค่ะภาคตอนออกสีฟ้านะคะทุกจังหวัดส่วนภาคใต้ต้องระวังฝนตกหนักก็คือช่วงชุมพรสุราษฎร์ระนองพังงากระบี่ค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นสีฟ้าเกือบทุกจังหวัดค่ะ อันนี้เป็นแนวโน้มฝนนะคะในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะแอดมินจะไม่ดูไกลนะคะเพราะว่าแบบจำลองเปลี่ยนวันหนึ่งก็ 3-4 รอบค่ะ ใครมีคำถามอีกไหมคะแอดมินไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ล่าสุดนะคะ หัวหินฝนไม่ตกใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ไปไวมาก นราธิวาสตกทั้งวันค่ะพัทลุงฝนตกเล็กน้อยตระการพืชผลฝนตกหนักมากใช่ค่ะเมื่อกี้ดูเรดาร์ก็คือฝนตกหนักมากนะคะสวัสดีค่ะจังหวัดสุรินทร์มีฝนไหมคะตอนนี้ฝนตก ค่อนข้างน้อยนะคะสุรินทร์ มีตกทางตอนบนของจังหวัดค่ะ เดี๋ยวดูสุรินทร์ก่อนนะคะ สุรินทร์ตกไปแถวท่าตูมรัตนบุรีค่ะแนวโน้มฝนไม่ค่อยมากนะคะตอนนี้ฝนเริ่มลดลงแต่ยังต้องลุ้นฝนทางฝั่งที่ติดกับศรีสะเกษค่ะ ทางใกล้ศรีสะเกษนะคะใกล้เมืองจันทร์ อาจจะมีฝนเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ ระนองกำลังจะตกนะคะอากาศร้อนอบอ้าวใช่ค่ะตอนนี้ก็มีฝนอยู่บ้างค่ะ คอมเมนต์ขึ้นมาแบบขึ้นมาเห็นทีหลังเยอะมากนะคะวาปีปทุมจะมีฝนไหมคะคืนนี้ วาปีปทุมมหาสารคามนะคะ ตอนนี้มหาสารคามในช่วงเย็น ฝนลดน้อยลงนะคะมีตกเล็กๆน้อยๆในช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 ช่วง 4 โมงเย็นฝนน้อยลงค่ะส่วนในช่วงค่ำนี้ ในช่วงกลางคืนนี้นะคะแนวโน้มฝนลดลงค่ะของมหาสารคามนะคะ ช่วงเช้ามืด แนวโน้มฝนก็ค่อนข้างน้อยค่ะก็จะเป็นลมมากกว่าฝนค่ะแต่ก็อาจจะมีฝนได้ในช่วงบ่ายถึงเย็นของวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคมค่ะ รายงานครบแล้วนะคะทั้งเรดาร์ฝนทุกภาคค่ะทุกจังหวัดแล้วก็แนวโน้มฝนล่วงหน้า ของคืนนี้เช้ามืดแล้วก็พรุ่งนี้ไปจนถึงช่วงบ่ายค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะแอดมินจะพยายามลงเรดาร์ฝนรายงานในทุกช่วงประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 ของแต่ละวันค่ะ ใครเข้ามาแล้วสามารถแจ้งคอมเมนต์สอบถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะเข้ามาตอบย้อนหลังให้ค่ะเชียงใหม่พรุ่งนี้มีโอกาสตกยังมีโอกาสตกอยู่นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะฝากติดตามเพจข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติช่อง YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook อีกเพจหนึ่งนะคะที่เพิ่งสร้างมาเป็น Facebook พยากรณ์อากาศและภัยพิบัติเพจที่ 2 ค่ะติดตามไว้ด้วยนะคะ3ช่องทางเลยค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสมุทรสาคร มีฝนไหมคะ มีฝนไหมครับ ตอนนี้ไม่มีฝนนะคะ ฝนออกไปแล้วค่ะ ฝนน้อยไปแล้วนะคะ ต้องลุ้นในช่วงกลางคืนอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้สมุทรสาครไม่มีฝนนะคะ ภาคใต้เข้าหน้าฝนยังครับ ใช่ไหมคะ ภาคใต้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ปกติของภาคใต้ ตุลาพฤศจิกาธันวาคือหน้าฝนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ตอนนี้ลมที่พัดเข้าภาคใต้เป็นลมจากทางตะวันออกเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะ ช่วงนี้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างก็ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนัก อาจจะมีน้ำท่วมเกิดขึ้นได้ค่ะ นครพนมตอนนี้ยังไม่มีฝนนะคะ แต่ต้องลุ้นฝนที่เข้ามาจากทางฝั่งลาวค่ะ ตอนนี้กลุ่มฝนกำลังเข้ามาทางชายแดนลาวค่ะ จังหวัดตากตกดีมากค่ะ ส่วนใหญ่ตากก็จะ ฝนก็จะเคลื่อนจากทางเหนือตอนล่างแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ตากเกือบทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้จบไลฟ์กันแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ส่วนคลิปยาวคลิปประจำวันก็ยังลงอยู่ ลงในพรุ่งนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ